สิบสี่สิบสอง
ในส่วนรับราชการประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์ของ
เบเก้ได้แต้ม เปลี่ยนส่งครับ สิบสองสิบห้า เสีย เบเก้ได้แต้ม สิบสองสิบหก
ก็สีนรงค์เป็นยักษ์เขียวครับปราสาทเป็นน้ำเงินปราสาทเอครับ สีเทา
ประสาทได้แต้ม สิบสามสิบหก ลูกเอก เบเก้ได้แต้มเปลี่ยนส่ง นักกีฬาทั้งสองทีมครับ สิบเจ็ด สิบสาม ลูกออก ประสาทได้แต้ม สิบเจ็ด สิบสี่ ลูกดี เบเก้ได้แต้ม สิบแปด สิบสี่ เบเก้ได้แต้ม เปลี่ยนส่งครับ สิบสี่ สิบเก้า เสีย เบเก้ได้แต้ม เซตพอยต์ สิบสี่ ยี่สิบ ประสาทได้แต้ม
เพื่อให้ลดลงทาง
สิบห้า
ที่ของลูกของขวัญเยอะมีคุณภาพกินถูกได้และหมดเรื่องห้าสิบไร่ครับ
ยี่สิบ นักกีฬาเส้นหลัง นักกีฬาเปลี่ยนแดน ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่ง ทีมบัวเชษชนะทีมปราสาทด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า นักกีฬาพักครับ
ที่เรา
นักกีฬา
แรก นะครับคุณ
นักกีฬาลงสนาม
พร้อมพร้อม การพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะครับพอ
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันในเซตที่สอง
รอนะครับ
ทีมปราสาทได้เป็นฝ่ายตบลูกเข้าเล่นก่อน
ก็ ทีมแล้วนะครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อม
เชิญผู้กรรมการประจำทีมนะครับ
ศูนย์ ศูนย์
คุณณัฐพรคุณปฏิภาณ อภิภา
ลูกออก ทีมบัวเชษได้แต้ม ศูนย์หนึ่ง
สามารถรู้ที่พบนะครับ
ทีมปราสาทได้แต้ม
สามารถเลยทีมตะวันตก ในที่ ขั้นตอนต่อไปนะครับ การกีฬาวันครูอำเภอปราสาทปีนี้นะครับ
หนึ่ง
ในวันที่จัดการฟุตบอล
หนึ่ง
กำหนดจัดการแข่งขันกีฬาวันครู
ทีมบัวเชษได้แต้ม เปลี่ยนส่ง สอง
ประสาททุกท่านเตรียมตัวได้เลย
หนึ่ง
หรือหมวกหรือทีม เข้าไว้
ทีมบัวเชษได้แต้ม สามหนึ่ง
สองวันรองชนะเลิศหนึ่งวันและรอบชิงชนะเลิศหนึ่งมกราคม ในวันที่
ทีมบัวเชษได้แต้ม สี่ หนึ่ง
แล้วประกาศ
ทีมบัวเชษได้แต้ม เปลี่ยนส่ง
เอาไป ที่ โรงเรียนสองห้าศูนย์ครับ
นักกีฬาพร้อม
อำเภอปราสาท สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
หนึ่ง ห้า
พบกับวงดนตรีสตรีที่
เสีย ทีมบัวเชษได้แต้ม
ที่ต้องมาไป
หนึ่ง หก
ตรงละ สองพันสี่ร้อย บาท
เสียครับ ทีมบัวเชษได้แต้ม สวยครับ ทีมบัวเชษได้แต้มเพียงส่ง แปด หนึ่ง ลูกออกทีมปราสาทได้แต้ม แปดสอง ทีมปราสาทได้แต้ม แปด สาม ทีมบัวเชษได้แต้ม ลงส่งครับ สามเก้า ลูกลง ทีมบัวเชษได้แต้ม สาม สิบ ทีมบัวเชษได้แต้ม ทีมปราสาทส่งลูกที่สามครับ สามสิบเอ็ด บัวเชษได้แต้ม เปลี่ยนส่ง สิบสองสาม บัวเชษได้แต้ม สิบสามสาม ลูกออก ทีมปราสาทได้แต้ม ทีมบัวเชษส่งลูกที่สาม
ส่วนภาษาจีนเป็นทีมของ
สิบสาม สี่
เออ เออ
ลูกลง โบเช่ได้แต้มเปลี่ยนส่งครับ สี่ สิบสี่ ทีมโบเช่ได้แต้ม ทีมปราสาททีมปราสาทส่งลูกที่สอง สี่ สิบห้า ลูกเรียน ทีมปราสาทได้แต้ม ส่งลูกที่สามครับ ห้า สิบห้า ลูกออก ทีมโบเช่ได้แต้ม เรียนส่งครับ สิบหก ห้า ทีมโบเช่ได้แต้ม ส่งลูกที่สอง สิบเจ็ด ห้า ทีมโบเช่ได้แต้ม ส่งลูกที่สาม สิบแปด ห้า เสีย ทีมปราสาทได้แต้มเปลี่ยนส่ง หก สิบแปด ทีมปราสาทได้แต้ม เจ็ด สิบแปด โบเช่ได้แต้ม เจ็ด สิบเก้า ทีมปราสาทได้แต้ม เปลี่ยนส่งครับ สิบเก้าแปด
พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งสองทีม
คิดเลย ทีมบัวเชษได้แต้ม แมตช์พอยต์ ยี่สิบ แปด ทีมบัวเชษได้แต้มนักกีฬาเส้นหลัง ผลการแข่งขันในเซตที่สองทีมบัวเชษแปดยี่สิบเอ็ดต่อแปดสรุปผลการแข่งขัน ทีมบัวเชษชนะทีมปราสาทด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซต นักกีฬาสัมผัสมือ
สวัสดีค่ะนะคะอันนี้ก็คือนักเซปัคตะกร้อหญิงอายุ สิบสอง ปีนะคะของโรงเรียนบ้านโคกสมองนะคะก็ได้ทำการแข่งขันตั้งแต่ระดับโซนภาคตะวัน ของโซนตะวันออกนะคะแข่งทั้งหมด สี่ แมตช์ก็ชนะทั้ง สี่ แมตช์แล้วก็มาแข่งระดับเขตพื้นที่การศึกษานะคะแข่ง สอง แมตช์ชนะทั้ง สอง แมตช์ก็ได้ ชิงชนะเลิศได้ลำดับที่หนึ่งแล้วตอนนี้นะคะก็มีตัวเตะนะคะแล้วก็ตัวเสิร์ฟนะคะสองคนของบ้านโคกสมอง ฝึกมานานหรือยังลูก หลายปีแล้วค่ะ หลายปีแล้วนะคะแล้วก็มีโค้ชก็คือคุณครูคันชิต พรหมวงสอนนะคะแล้วก็ดิฉันนะคะว่าที่ร้อยตรีหญิงอรทัยบัวจันทร์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสมองค่ะ
ครับวันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันที่เราได้มีโอกาสจัดให้กับลูกๆนักเรียนนะครับ แสดงออก เรียนดีมีความสุขตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของเราครับ วันนี้ได้เห็นลูกๆทุกคนที่มาเข้าแข่งขันไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ แต่ทุกคนมีความสุขครับดีใจมากๆครับผม